หนึ่งท่าค่ะ
ขอหนึ่งอุ้ย
อุ้ยตรงหูหนวกเหรอคะใส่เครื่องช่วยฟัง ใส่เครื่องช่วยฟังด้วยอ่ะ
มาหลังขอ
ขอ ท่าเด็ด
ขอท่าเด็ด
ขอท่าเด็ดค่ะที่คิดว่าแรงเอ้ยที่คิดว่าเฮี้ยที่สุด ขอเพลงค่ะ
มา อ่ะเชิญค่ะ เอาเลย เออ เออ เออมาหลังดังกว่าเว้ย
เออมาที่หลังดังกว่าว่ะ
โอเคค่ะเป็นที่เห็นผลกันแล้วนะคะว่าใครจะได้ตกลงเอาใครคะ